สวัสดีครับพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับได้อยู่เกม Dead Space นะครับสุดร้อนสุดมันนะครับเรามาดูนะครับเหตุการณ์กันต่อเลยนะครับ ตอนนี้เราแยกกับเพื่อนนะครับโอ้โห มืดด้วย เดี๋ยวนะ มันคงจะต้องเปิดและปิดตรงนี้เนาะ มาละมาละ ฮะ มันขึ้นไปบนนั่นไงล่ะ เรียบร้อย ไปตรงนู้นนะครับ ไปติดตรงนี้ก่อน เรียบร้อย
Reinstalled.
Data Reinstall แล้วครับอ้าว Error อีก
On track. Contact maintenance immediately.
เดี๋ยวนะไปทางไหนต่อล่ะ ตรงนู้นเหรอ ไปทางนี้นะครับ ด้านนี้นะครับไป ตรงนู้นเหรอ โอ้ย โอ้ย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  มาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห น่ากลัวมากเลยครับเสียง มีของไหม มีของไหมไม่มีนะครับ ข้างบนเหรอ โอ้โห โอ้โห นี่ เดี๋ยวนะ L2 Hold and Arm นะครับ เหรอ L2
Reading a door malfunction between you and the maintenance bay. Can you fix it?
No, but I found a stasis module. If I'm faster than
อย่าบอกจะว่าตรงไปตรงนั้นจะไปยังไงเนี่ย ครับพี่ อ๋อกด X นะครับได้ อ๋อจุดได้ด้วย เซฟเพื่อความปลอดภัยนะครับ เฮ้ยโอ้โห ตกใจนะครับตกใจตกใจตกใจเดี๋ยวก่อน มาจากไหนมาจากไหนเดี๋ยวก่อน โอ้โห ทำให้เราตกใจนะฮะ ทำให้เราตกใจแล้วก็จากไป เดี๋ยวลอง recharge ก่อน recharge พลังนะครับ ปืนพลาสมาแล้ว แต่ละ ต้องหาอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นตัวดู แต่มันจะใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้อันนี้นี่นี่อนาล็อก คอมพิวเตอร์ message ไป
Benson to engineering. You got a stasis module handy? We need one in tram maintenance stat. The autoloader's fried. I got a damaged tram car on the tracks, and if the whole system's gridlocked, guess who they're calling? Temple here, sending a stasis module now. What happened to the autoloader? No idea. A lot of shit's been breaking down, and I keep hearing things. Down in the gears where no one can be. No? I know.
เปิดเลยนะฮะ นู่น
Autoloader malfunction. Please contact a repair technician.
พังหมดเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ล็อกนะไปไม่ได้ ตรงนี้ไงตรงนี้ไง นี่ เฮ้ยจัดได้แล้วเว้ย
Loader claw disengaged.
เฮ้ยข้างหลัง โอ้โห ตกกระจายเลยนะครับมันมาจากไหนเนี่ยก็โผล่มา
Error. Right loader claw disengaged.
Any luck moving that tram car?
The autoloader's busted, but stasis should do the trick. Just gotta time it.
Great. But hurry, okay? Sound carries down here.
คุณไหนโอ้โห นี่ไงเล่า
Left loader claw engaged.
เรียบร้อย
Error.
อ้าว
Right loader claw disengaged. Error. Right loader claw disengaged.
อ้าว อ้าวเรียบร้อย แล้วไงต่อ
Right loader claw engaged. Replacing damaged tram.
ดึงมาแล้วครับ
Please stand by.
จะชาร์จพลังก่อนเนี่ย ยังไงต่อ ลงมาล่างแล้วนะครับ นั่น อ้าวไปแล้วอ่ะ โอ้โห
Tram replacement complete.
You got it. The tram was jamming the whole system.
I'm heading back to tram control. Should be able to call you a ride to the bridge.
เราต้องไปไหนต่อ
Good. Just hurry. I keep hearing
Get the Team Running นะฮะเดี๋ยวก่อนเราตรงนี้
noise right under our feet.
ตรงนู้นนะครับไปเลย โอ้โหวิ่งข้างบนนะครับ นั่นนี้นะ โอเค ตรงโน้นไป นั่น โอ้โหเลยควายนะครับเลเวล1
Security clearance required.
ข้างบนนะไป เซฟก็ดีกว่า ตรงนี้นะครับ Call the team ตรงนี้เหรอ
Maintenance complete.
มีเทนเรียบร้อย
Call tram.
ซ่อมแซมเสร็จแล้วนะครับเรียกเพื่อนได้เลย ไอ้เพื่อนเราอยู่ข้างในหนุน
Now arriving at flight deck tram control.
เฮ้ยรถไฟมาแล้วอ่ะ เอารถไฟไปละอ้าวแล้วทิ้งเราเลยเหรอ อ้าว กำ
We're on board. Something hit the roof, but it seems operational.
Quarantine lockdown's lifted, so you can get to the hangar. Comms are still down, though, so be ready for anything.
What's the plan?
You and Johnston fix up the Kellion. We report to the bridge. Standard emergency protocol.
Wait, protocol? Hammond, people are dying here.
And I'm not losing anyone else. We stick to procedure. We'll get through this.
We'll see.
เอาละสัญญาณหายแล้วนะครับ mission ต่อไปนะครับ โอ้ Return to Q เราต้องกลับไปที่ยานนะ ตรงนี้เนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวด้านหลังนะครับ เอ้ย เดี๋ยวนะ ตกใจนะฮะ มา ขึ้นมาแล้ว นี่ไง นั่นเราเห็นมันแล้วนะครับ เดินละก่อน ไปที่นู่นเหรอ อย่าเพิ่งเอาของก่อน เราอัปเดตได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้ Inventory Map นะครับ Mission โอเค ล็อกหมดเลยนะครับ ผมได้ยินเสียงคนอ่ะ ผมได้ยินเสียงคนเมื่อกี้นะครับ ตรงนู้นนะ
Isaac, we made it to the bridge.
เขาบอกไม่มี survivor คนรอดชีวิตเลยนะครับ
There's no survivors. Daniels is trying to get into the command computer.
โอ้โห เซฟดีกว่านะฮะ โอเคให้เราไปตรงนู้นนะครับ10 นัดไป มาที่ยานนะครับ ไอแซค โอเคเข้าไปที่ยาน นี่ถอดหมวกกัน
Hey, Isaac. Still need a hand here.
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ว่าตรงนี้เนาะ พังเลย
What have you got on you? Is that blood?
นี่มีเลือดด้วยเห รอ
I need you to listen.
คุณต้องฟังนะ
The Ishimura's overrun with... They're fucking monsters.
มีสัตว์ประหลาดอยู่นะครับ
What?
อ๋อจริงเห รอ
No, the comms are still out. Isaac.
We need the Kellion fixed now. Got a damage report?
เราต้องรีบซ่อมยานแล้วนะครับแล้วออกไปนะ ครับ
It's there.
อุบัติเจ็บนะเนี่ยขาเป๋ mission ต่อไปนะครับ
I should have been with you.
ให้เราไป รันนะครับ ไปเลย โอ้ไม่เห็น ลุย อ้าวทำไมไปไม่ได้อะ เดี๋ยวก่อนนะไม่ให้เราทำอะไร รีเจน โอเค
Oh God.
โอ้พระเจ้ามาแล้ว
Core.
โอ้โห โอ้โห โอ้ ตายแล้วเพื่อนเรา โอ้ โหกระเด็นออกมาเลย โอ้ยันบึ้มเลยนะครับ ไม่นะ โอกาสรอดเดียวของเรา วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาอย่างกับอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหยานพังเลยนะครับมาอีกแล้ว
Isaac, what's happening down there?
เกิดอะไรขึ้นเห รอ
Johnston's gone.
จอห์นสตันรีบไปแล้วนะครับ
Kellion too.
ยานด้วยนะครับ
The Singularity Core overloaded.
No!
Kellion was our only way home. We're trapped.
คราวนี้แหละไม่มีทางกลับบ้านแล้วนะครับเนี่ย
No! I'm not losing two good people for nothing. What about the command computer?
ตายละ
It's a brick. All the primary systems are locked down with the captain's codes.
So we find Captain Mathius, track his rig.
Okay.
กำแล้วนะครับตอนนี้
Okay, here. Captain Benjamin Mathius.
กัปตันเบนจามินนะครับ
Location medical.
ตอนนี้เราอยู่ที่ medical
Status deceased?
อ้าว
Even the captain.
ตุยแล้ว แม้กระทั่งกัปตันเลยเหรอพระเจ้า
Isaac, you're closer to medical. You can double back and cut through maintenance.
เราจะไปที่ medical นะครับ
Find the captain's body and get his rig. With his codes, we...
เอา
What was that?
เสียงอะไรอะ งากำแล้วนะครับเพื่อนเราจะรอดไหมเนี่ย เพื่อนเรา
Chen?
Okay, Hammond, run!
วิ่งแล้ว อุ้ย
Daniels? Hammond? Shit.
ตายละ จะรอดไหมเพื่อนเรา ไปที่ medical desk นะครับไป ไป มีไฟหน่อยมีไฟหน่อย โอ้ย ยานบึ้มแล้วนะครับ ตรงนู้นเหรอ เดี๋ยวเข้าไปใช่ไหม ตรงนู้นก่อนดีกว่า ไป โอ้โห ไม่มีอะไรเลยนะครับตอนนี้ เป็นนู้นเนาะ โอ้โหมีขายของด้วยอ่ะ โอ้เปลี่ยนชุดนะฮะ 10,000เรามี 7,600 นะครับ Inventory เรามีอยู่ Storage อย่างนี้ครับเรายังไม่ซื้อ ตรงนู้นเหรอ โอ้โห ตกไปนี่ตุยนะเนี่ย เรามาอัปเดตก่อนนะครับ พลาสมาบ้างเรามี2อันใช่ไหม นี่ เหลืออันหนึ่งนะครับ แอร์นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือ damage นะครับ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้อง อ๋อมันต้องเรียงนะเนี่ย เอ้ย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 อะไรอะ save ก่อนดีกว่า ไปทางนี้ใช่ไหม จริงๆด้วย ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ